วันนี้พวกเรารวมเงินกันมาเปิดร้านสะดวกซื้อสุดอลังการ ในร้านเนี่ยมีลูกค้าเยอะมาก แถมยังเอาแต่ใจอีก ไหนจะสั่งของจัดของคิดเงินวุ่นวายไปหมด มาดูกันสิว่าร้านของพวกเราจะรวยหรือจะเจ๊ง
เราต้องรวยอยู่แล้ว
อู้
ใช่
รวย
ดูแน่นอน
เราต้องรวยกันอยู่แล้ว
ผู้จัดการครับผมมีคำถามครับ
ว่าไงฮะ
ทำไมยูนิฟอร์มพนักงานชายต้องเป็นแบบเนี่ยผมชูวงแขนโอ้มัน
โอ้
เห็นหมดเลยนะ
มันใจเกเรเหรอ
ธรรมะทแมง
ใช่
อ๋อ ก็เพราะว่าฉันเนี่ยเห็นว่าตอนนี้เมืองไทยมันเป็นหน้าหนาว เอ้ยหน้าร้อน ฉันก็เลยแบบ
<chuckles>
จัดการให้พวกนายเนี่ยได้โชว์จักแร้กันให้เรียบร้อย
เออมันก็โปร่งดีออกเวลานายกของจักรแลจะได้ไม่เปียกชุดไง
ว้าว
ถูกต้อง
จริงครับจริงจะได้ไหลลงไปโดนของเลย
ไปเปลี่ยนอย่างอื่นแทน
เอาละไหนๆพวกเราก็มารวมตัวกันในร้านสะดวกซื้อของพวกเราแล้ว ฉันขอตั้งชื่อร้านนี้ว่าสล็อตสะดวกมาก
มากนะ
โอ้โหไม่เอาอ่ะ
<laughs>
น่าจะขายไม่ดีนะ
สล็อตดำเนินสะดวก
เฮ้ยทำไมจะเดี๋ยวนะ ฉันใส่ชุดยูนิฟอร์มก็โอเคอยู่ จุ๊บแจงก็โอเค พี่กิตพี่โมปางก็โอเค แต่นายนี่ทำไมเอากางเกงในไว้ข้างนอกอะฮะ
แขกคนเดียวกันนะเนี่ยคนเนี้ย
ฉันเผลอใส่ยูนิฟอร์มก่อนกางเกงในก็เลยใส่กางเกงในข้างนอก
น่าเกลียดอ่ะ
อุบาทมากเลยอะโอ้โฮ
แย่
และในวันนี้เนี่ยพวกเรายังไม่รู้อีกนะว่ามีอะไรรอเราอยู่บ้างเพราะว่า
แอบ
ลูกค้าแถวนี้เนี่ยฉันก็ไม่เคยรู้จักเลยไม่เราไม่ได้อยู่แถวบ้านนะ
ฮะเราอยู่ที่ไหน
เอ้า
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เราออกมาอยู่นอกเมืองไม่เชื่อพวกนายออกมาดูข้างนอกดิ
ที่ไหนอ่ะ อ๋อ
มาๆๆๆๆโอ้โฮห้องแช่แข็ง
โอ้โหกลางป่าช้า
แล้วก็ด้านหน้า <laughs>
โอ้เจ๊
โอ้โ
โอ้โ
แป้ง
ห
ห
ทำเลอะไรของ
ก็มันถ
โอู้โห
กอะที่เนี่ย
มันจะมีคนมาซื้อของไหมเนี่ย
ทำเลอะไรก่อน
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูจากสภาพแล้วอาจจะมีผีสางนางไม้ไม่ก็มีโจรอะแถวๆเนี้ยคงมาซื้อของเราแน่นอนอะร้านเรามีขายมีดไหมล่ะ
น่ากลัวนะเนี่ย โอ้
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะหนัง
เฮ้ยน่า
นี่นายจะ
ฝรั่งใส่แท้ไหม
กลัว
สนับสนุนการก่ออาชญากรรมอย่างนั้นเหรอมาเข้ามาในร้านกันเลยดีกว่าฉันขอแนะนำโซนแรกของร้านเรานะก็จะมีโซนตั้งแต่ที่แช่แข็งเป็นห้องเย็นนะครับผมอันเนี้ยจะเอาไว้ใส่ของที่แบบกลัวหมดอายุง่ายแล้วต้องแช่เย็นไว้นะส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้จะเป็นชั้นวางธรรมดาเอาไว้ใส่พวกขนมอบกรอบพวกเครื่องปรุงต่างๆหรือว่าพวกขนมปังที่เรา
มีโซนเดียว ตู้เย็นตู้เย็น อ่า อ่า
ทำมาแต่ละวันสดๆใหม่ๆเอามาใส่ไว้ชั้นนี้ได้เลย
อ่
นี่ฉันจะซื้อ
อ่า
ส่วนตรงนี้
ของซะหน่อยดูดิฉันหยิบตะกร้ามาของไม่มีขายสักชิ้น
โอ้โฮ ใจเย็นๆก่อนจุ๊บแจงเดี๋ยวฉันน่ะเอาของมาให้ขายอย่างแน่นอนอะด้านหน้าของเรานะนอกจากจะมีเอ๊ยเดี๋ยวอะใครเอาประตูไปกินเนี่ย บ้านเรามีปลวกหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำนะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ร้านเราไม่มีประตูเลยเหรอไม่มีประตูด้วยซ้ำอะ
เดี๋ยวฉัน
แย่
จริง
ยืนบังลูกค้าไว้ให้
จัง
เป็นร้านโปร่งเหรอ
เปิดประทุน
อย่าไปสนใจเลยยังไงก็คอยตรวจตาดูความเรียบร้อยด้วยด้านหน้าสองข้างนะจะเป็นแคชเชียร์เอาไว้สำหรับคิดเงินนะซึ่งตอนนี้เนี่ยฉันยังไม่มีตังค์จ้างพนักงานพวกนายก็ช่วยกันคิดเงินพนักงานก่อนแล้วกัน <chuckles>
ได้เลย
พี่กิตกินฉันไปเจ๊แป้งพี่กิตกินฉันไป
เฮ้ยพี่กิตนายเอาฉันไปไหน
ฮะ วางจะวางใหม่
อ๋อ
วางริมๆหน่อยวางตรงนั้นมัน
ไปดูดิพี่กิตเขามีแรงเยอะถึงขนาดวางชั้นเองเลยเหรอ
ไหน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 
นี่ไง
ไม่เรียกช่างเหรอ
โอ้ และตอนนี้พี่กิตทำการย้ายชั้น
อ้าว
โอ้
มาไว้ตรงนี้โอ้โหสุด
นี่ไง
ประตู
ยอด
เราต้องสร้างชั้นเพิ่มด้วยอ่ะ
อุ้ยสมแล้วที่เราให้พี่กิตเนี่ย
คือง่ายๆแบบว่า
ใส่เสื้อแบบร่ำล่ำใจเกเร
เปิดประตูออกมาปุ๊บชนของร่วงเลย
เขานี่พละกำลังแขนดีมาก มามามาถ้าอย่างนั้นอ่ะก่อนที่เราจะเปิดร้านนะเดี๋ยวเรามาเอาของที่แม่ฉันซื้อมาให้ดีกว่าก็จะมีตั้งแต่โบโรน่าช็อกโกแลตบาร์หมากฝรั่งน้ำอัดลมแล้วก็ยังมีพวกน้ำปั่นต่างๆด้วยนะที่แม่ฉันปั่นเอง
อ๋อ
โอ้ไม่น่ากินเลยกินไม่
โอ้ฟันเอง ฟัน
ว้าว
ได้ท้องเสีย
เองเลย
เฮ้ย
ยอป่ะเนี่ยออยอ่ะ
นี่ฉันหยิบมาแล้วเพื่อนดู
ไม่มีหรอกอย.อะอย.
อ๋อเหรอนึกว่ามี
แปลว่าอะไรอะ
พี่ออย
อร่อย
อย่อย
อี
อร่อยอร่อย
อ๋อไม่น่าจะมีนะอร่อยอะ
ฉันเอาช็อกโกแลตมาแล้ว
น่าจะมีแค่คำว่าอ้วกอ้วกย่อยๆ
อ้วกย่อยๆ
อ่ะฮะ
อ้วกแยก
เหรอ
<laughs> ไปไปไปครับ
อ้วกแย่
เฮ้ยแล้วนี่คืออะไรเหรอเขาบอกว่าเป็นกระเป๋าเหรอเราเอากระเป๋าออกไปด้านนอกด้วยละกัน
นะเอามาทำอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันฉันเจอกระเป๋าอะ
เฮ้ยใครเอาช็อกโกแลตมาวางไว้เอาออกไปเลย
นี่ไง ต้องเอามาใส่ไว้ที่แคชเชียร์พี่เจ๊แป้ง
เอาออกไงก่อน เอาออกไงก่อน
อ๋อเป็นถุงเหรอปัง
ใช่เป็นถุงสำหรับใส่ของให้ลูกค้าไง
มันขยับมันเองเห็นไหม
ไม่ไม้มันคลิกไม่ได้ว่าคุณจะเอาชั้นไหน
เดี๋ยวฉันจะค่อยๆวางให้นะเจ๊แป้งสำหรับ
ก็คลิกไงแต่มันออกไม่ได้ไง
วางยังไงอะกระเป๋าอะ
น้ำ ก็มันต้องรอหมดมั้งตอนนี้มันยังเต็มอยู่เลยนะ
โอเคโอเค
อ่ะลองแกะดิ
งั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของถุงนะฉันวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ไปแต่ไป
เอาคุณ
<laughs>
my god
<laughs> ถุงมันยังเยอะอยู่อ่ะ
เจ๊แป้งมาช่วยใส่น้ำลงชั้นให้หน่อยได้ไหม
เอ้ยพี่กิตใส่เลยใส่เลยถุง ฉันสั่งแล้วไอติมสองลัง
เอาไปเลย
เดี๋ยวให้ คุณลุงบุญชูเนี่ยมาส่งก่อนนะไม่รู้ว่าเขาจะมาส่งเมื่อไหร่
ได้ได้ได้
จัดไปเลย
คุณลุงบุญชู
แต่ตอนเนี้ยพวกนายไม่เปิดร้านกัน
เอ้า
ดืดด
เหรอื
ดโอ
เฮ้ยตก้แล้ว
ย เด็กๆลุงมาส่งแล้ว
โอ
ว้าว
้
คุณลุงบุญชูมาส่งแล้วทุกคน
เอาของมาวางนี่อะไรอ่ะ
เจ๊ไปวางเลย
เย้ นี่ก็คือสตรอเบอรี่ไอศกรีมนะคะผมมีทั้งหมด8อันว่าแต่ในห้องเย็นเรามีชั้นหรือยังพี่กิต
หนูไปดูให้นะ
ยังไม่มีเลย
เอ้า ยังไม่มีเหรอถ้าอย่างนั้นวางไว้ในชั้นเปล่าก่อนแล้วกันนะ
เออแล้วรีบเอาไปนะรีบเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอศกรีมมันละลายทุกคน
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
รีบๆเอาตะกร้ามาแล้วไม่งั้นมันละลายแน่โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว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 
โอ้
ด่วนด่วน
น้ำมันหยด
ยโอ้ย
ด่วนด่วนพี่ไม้เอาไอติมไปดิไอติมอยู่นี่ไอติมสตรอเบอรี่
ดิ่งเลย
เอามาแล้วมาแล้วแล้วเอาไปไหนเอาไปไหน
เออไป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 
ตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
เอาไปข้างนอกเลย ฉันจะทำตัวให้เป็นประโยชน์
ตู้เย็นตู้เย็นข้างนอก
ในระหว่างที่เพื่อนๆเนี่ยกำลัง
เย็น
อันนี้เหรอตู้เย็น
ทำการจัดเรียงของอยู่นั้นฉันอยากให้ทุกคนดูเจ้านี่ในร้านสะดวกซื้อเนี่ยสิ่งที่ต้องมีนะคือเครื่องทำความสะอาดเพราะว่าถ้าคนมาเยอะมากๆเนี่ยพวกเราจัดการไม่หมดแน่เท้าของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีทั้งขี้หมาขี้เป็ดขี้
อ่า
อี
ไก่ขี้ฝุ่น
แถวนี้เยอะ
ทุกอย่างสกปรกไปหมดเลยเรา
โห
ไปเหยียบอะไรมามานะ
ต้องรักษาความสะอาดของร้านด้วยนะเข้าใจไหม
เจ๊แป้งหนูมีอันนี้ด้วย
อะไรอะ
ไม้ม็อบเหรอ
ไม้ไล่ลูกค้านิสัยไม่ดี
อ๋อไม้ตีลูกค้านั่นเองเยี่ยมถูกต้องปางสุดยอด
ฟาด ฟาด
จริงๆอันเนี้ยมันเป็นเครื่องดื่มใหม่ของร้านเรา
เอาหวดเลยนะหวดเลยนะ โอเคครับ
ฉัน
ปาง
เดี๋ยวนะ
คิดว่านะ
ลอง
ฉันดูจากทรงแล้วน้ำดูไม่น่ากินเท่าไหร่เลย
ฉันคิดว่าตอนเนี้ยร้านเราอ่ะน่าจะพร้อมแล้วแหละเพราะว่าตังค์เรามีอยู่แค่26เหรียญเท่านั้นเองฉันว่าเราต้องเปิดร้านแล้วล่ะ
น้ำมิ้นท์ปะเนี่ย
ใช่เราต้องหากำไรแล้วนะ
ใช่ไม่งั้นน่ะนายจะโดนค่าเช่าแพงนะค่าเช่าต้อง15 บาท
ผมโหวตว่าเปิดร้าน
งั้นพวกเราโหวตเปิดร้านกันดีกว่านะ
มา
ได้เลยมาสิฉันเปิดเลย
ฉันจะไปรอดูที่หน้าร้านว่ามีใครมาบ้าง
โอเคร้านเปิดแล้ว
เฮ้ยเช้าพอดี เร่เข้ามาเร่เข้ามา ร้านสะดวกซื้อชื่อร้านสล็อตสะดวกเปิดแล้วจ้า โหรถผ่านมาอย่าง
โอ้ชื่อร้านไม่น่าเข้า
ไม่มีใคร
ว่องไว
เลยอ่ะ
มาเลย
ชื่อร้านน่าเข้าจะตาย
เดี๋ยวฉันต้อนรับลูกค้านี่เจ๊แป้งดู
ประเด็นคือพวกเรามายืนกองกันหน้าร้านแบบนี้ลูกค้าไม่กลัวใช่ไหมเหมือนนักเลงเลยอ่ะ
ฉันเหมือนในนั้นไหม
โบกมาโบกมาเร็วมาเร็วขโมยขโมย
เรียก เรียกลูกค้า
เร่เข้ามาจะเร่เข้าม
ขโมย
เข้ามา
ามี
เฮ้ยมา
จ้า
ใครอยากซื้อของไหมจ้า
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน
รถ
มาแล้ว
ไหนไหนไหน
คันแรกเจ๊แป้ง
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรถมาจอดโอ้โห
มาแล้วลูกค้ามาแล้ว
โอ้ ยฉันจะบอกคุณแล้วไงว่าเราอย่าไปต่างจังหวัดกันบ่อยนักเชียว
ประจำที่
เข้ามาเข้ามาเฮ้ยเข้ามาเข้ามาเ
โอ้ยปวดฉี่ร้านคุณมีห้องน้ำไหมคะ
ไม่มี
เออ
ข้ามา
ค่ะ
ไม่มีห้องน้ำครับแต่ว่าร้านเรามีขวดจำหน่าย
<chuckles> นี่หนูเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะที่เป่าลมอ่ะ
เข้ามาเลยฮะ ตอนนี้จุ๊บแจงกับพี่โม่ประจำที่แคชเชียร์เรียบร้อยแล้วนะคะเอ้ยเดี๋ยว มือจุ๊บแจงเป็นไรอะ <laughs> ดู
อะไรหรอ
เตรียมไงเตรียมหยิบของเตรียมหยิบของไง
มือเขาดิ อ๋อเตรียมเลยนะ
อ่าโบโลน่านะครับ
โอ้พี่โม่นี่ก็มือพลิกไปแล้วนี่นอกจากฉันจะเอาโบโลน่าแล้วฉันขอเป็น
ซื้อโบโลน่าอันเดียวเหรอครับผม
น้ำอัดลมด้วยหนึ่งนะแชมป์คุง
โอเค โอเคครับ
อุ้ยคนนี้เขาซื้อฉันจะบอกเลยนะว่าช็อกโกแลตอะที่นี่ต้องขายดีมากแน่นอนเพราะว่าเขาซื้อช็อกโกแลตเป็นอย่างแรกเลย
โอ
ว้าว
้
ฉันอยากได้ช็อกโกแลตแล้วก็ของหวานค่ะมีอะไรหวานๆให้อีกไหมคะ
มีน้ำหวานค่ะคุณลูกค้า
น้ำตาลเอาไหม
ใช่ร้านเรามีน้ำหวานแล้วก็มีโบโลน่าที่
อุ้ย เจ๊แป้ง
เคลือบน้ำตาลครับ
แล้วเรามีมนุษย์ต่างดาวมา
ไหนเฮ้ย
ไหนอะเฮ้ย
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม
จับฉันมาทำไม
ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาวมี
มนุษย์ต่างดาวมีปัญหา
ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ผู้
ปัญหาครับ
คน
จัดการผู้จัดการลูกค้ามีปัญหา
นี้เขาแบบว่าเดินถอยหลังด้วยอ่ะโอ้โหสงสัยจะเป็นแบบ
มนุษย์ต่างดาวมีปัญหา
แนวไมเคิลแจ็คสัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เนี่ยออกันอยู่ตรงนั้นไม่มาบริการลูกค้าเลยเกิดอะไรขึ้นเหรอครับลูกค้าโอ้ยดูเหมือนลูกค้าคนนี้เนี่ยเขาจะมาซื้ออาหารแล้วเขามีสูตรอาหารที่เขาต้องการแต่ว่าร้านของเราเนี่ยมันไม่มีเราควรจะทำยังไงดีระหว่างบอกเขาเลยว่าที่นี่ไม่มีของสิ่งนั้นหรือว่าสองเราควรแนะนำเขาด้วยความเคารพหรือว่าสามเราควรแบบว่าหลงใหลในศิลปะการปรุงอาหารของคุณลูกค้าแบบชื่นชมเขายังไงดีทุกคน
หลงไหลสุดๆลูกค้าทำได้ดี
เฮ้ย
อะ
รอ
คุณลูกค้าครับ
จะยอเขาเหรอ
โอ้โฮ
ยอ
ของคุณนี่โอเคมากเลยนะครับผมว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแปลงร้านของผมเนี่ยให้มีของตามที่คุณต้องการโอเคดีไหมครับคุณ เอออย่างงั้นก็ดีปะโธ่ ดูเหมือนว่าลูกค้า จะไม่พอใจนะคะเพราะว่าเขาบอกเขาอยากได้ของของเขานะเราง้อเขาเกินไป
ยอเกินไป
โอ้ย
ก็บอกแล้วว่าอย่ายอ
เฮ้ยไม่กลับมาเลยนะไอ้มนุษย์ต่างดาวอุ้ย
ก็ไป อย่าได้เห็นนะ
โอ้มาเพียบเลยมาเพียบเลย
ลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วอะไม่รู้ว่าที่นี่มีเค้กหรือเปล่านะคะพ่อไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อจัดการให้เองอุ๊ย
โอ้เยอะจัง
เอ่อเอ่อ
นายได้ยินหรือเปล่าเขาอยากได้เค้กน่ะเฮ้ยเค้ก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 
คุณ ลูกค้าครับ
เกิดอะไรขึ้นพี่โม
เต็มไปหมดเลยอะ
ผมอยากจะถามลูกค้าว่าอันนี้คือเหมาช็อกโกแลตกับโบโลน่าไปทำอะไรครับเนี่ย
เหมาจริงครับเพราะว่า
โอ้โห
อ่า
ช็อกโกแลตหมดแล้วครับ
เอาก็ฉันชอบของหวานนะแล้วฉันก็ชอบของคาวด้วยโบโลน่าเมียฉันชอบอะทำไมอะเฮ้ย
ช็อก โอ โอเคครับช็อกโกแลต 8
ลูกค้าเขาชอบอะไรก็ให้เขาไปเถอะนะ
เขาเคาน์เตอร์
โบโลน่า
แปด
ฉันคือ
4
เลยเหรอ
เหมาอะไรรู้ไหม
ทั้งหมด 27เหรียญ
โอ้โห
เคาน์เตอร์ฉันเหมาไอศครีมไปแล้วห้ากระปุก
โอ้ยในระหว่างที่ทุกคนกำลังเหมาของอยู่นั้นตอนนี้ของของพวกเราร่อยหรอมาก
หกกระปุก
หัวหน้าครับช็อกโกแลตหมดร้านแล้วครับ
เลย ปรางพี่กิต
โอ้โห
ช็อกโกแลตหมดร้านแล้วครับ
พี่ไบค์ ตามฉันมาที่ห้องผู้จัดการฉันจะสั่งอาหารแล้วพวกนายจะต้องเอาของไปไว้ที่เชลฟ์ให้เร็วที่สุด
ช็อกโกแลตหมดร้านแล้วครับ
ไอศครีม
เออ
โอเค
ไปก่อนเลยครับผม
ด่วนๆเลยค่ะ
โอเค
ขอคุยกับลูกค้าก่อนครับ
ตอนนี้สิ่งที่เราจะซื้อคือ1เค้ก เค้ก 1 ชิ้น
ไอศครีมด้วยไอศครีมหมดไปแล้ว
ไอศครีมโอ้ยเงินของเราไม่เพียงพอนะสิทุกคน ฉันจะต้องกู้เงินที่ร้านป้าแจ่มเดี๋ยวฉันขอโทรหาป้าแจ่มแป๊บ
ป้าแจ่มก็อยู่ที่
ได้
นี่มัน cross over เลยครับรับแจมเลยครับ
นี่นะ
ใช่ครับ
เจ๊แป้งฉันคุยกับลูกค้าได้ดีมากลูกค้าทุกคนแบบประทับใจในการคุยของฉัน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลป้าแจ่มตอนนี้ต้องการเงินด่วนมากเลยช่วยโอนเงินมาให้ผมหน่อยเออได้เลยเดี๋ยวฉันโอนให้แต่คิดดอกเบี้ย20%นะ
โหประแจมให้มาโคตรเยอะ
โอ้
เอ้ยโอ้โห
ป้าแจ่มโคตรเพี้ยว
ได้เงินมาแล้วทุกคนตอนนี้ได้เงินมา10,000 บาทของป้าแจ่มฉันจะซื้อของแบบอลังการงานสร้างอย่างเช่นช็อกโกแลตบาร์เค้กน้ำผล
อืม
Yeah.
ไม้ไอติมแล้วก็ soft drink ไปเลย
ซื้อลังนมให้ฉันด้วยได้ไหมอะ
เอาล่ะทุกคนโหวตให้ฉันหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะซื้อของให้
ได้เลย แต่ตอนเนี้ยฉันอยากเปลี่ยนกะบ้างตอนนี้ฉันคิดเงินจนมือฉันหงิกไปหมดแล้วพวกนายมาไหม
เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนให้ฉันสั่งลังนมมาฝากวางไว้ในห้องฟรีซด้วยนะ
โอเค ได้ได้ได้
ทุกคนช่วยโหวตให้ฉันหน่อยฉันกดซื้อไม่ได้
เอามา
โอ้ฉันเหนื่อยเหลือเกิน
ได้เลยได้เลย
ว้า
เอ้าอะไรอะ
ว หลังจากที่ฉันกู้เงินป้าแจ่มมาแล้วตอนนี้เลเวลของพวกเราเพิ่มขึ้นเราสามารถซื้อขนมปังเข้ามาในร้านได้ด้วยทุกคน
เย้
ว้าว
จัดมาจัดมาจัดมา
งั้นฉันสั่งขนมปัง2ลังไปเลยนะ แล้วก็มีเป็นช็อกโกแลตกับเค้กด้วย
ได้เลยจ้า
เรียบร้อยแล้วอ่ะกลับออกไปดูหน่อยสิอุ้ย คุณลุงบุญชู และเดี๋ยวใครปิดประตูใส่ฉันเนี่ย ปิดประตูใส่หน้าฉันเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอ่ะ
เอาแล้วฉันเข้าไม่ได้ช่วยด้วย
ไอ้จอแป๊บ
<laughs> วิ่งอ้อม
อ้าว
นึงนะเดี๋ยวฉันเปิดประตูให้
เลย
เปิดยังไงอะ
ซื้อของ
ไปเข้าหน้าร้าน
ต้อง กดซื้อของ
บ้านเปิดได้มันมีปุ่มพวกนายดิเคยเปิดร้านสะดวกซื้อกันไหมนี่
บ้าเอ้ยไอ้
เปิด
อ่าฉันขายของมือเป็นระวิง
ทั้งร้านเหลือไอติมกล่องเดียวครับตอนนี้
<laughs>
เฮ้ยฉันจะบอกว่าฉันกดซื้อไม่ได้อะทำไมอะ
ลูกค้ามาแล้วด้วย
ฮะ
มันเป็นยังไง
ต้องปิดร้านก่อนเปล่า
เอ๊เดี๋ยวนะสั่งขนมปังแล้ว ล้มเหลวมันล้มเหลวเพราะอะไรอะ
เออใครสั่งอะไรมาก่อนเปล่า
หืม
ปรับแต่
เมื่อกี้ปาไม่ได้สั่งรังนกนะเมื่อกี้ปางสั่งเอตะกร้ามานะ
หรอไม่ใช่ปางหรอ
ยังสั่งได้อยู่เลย
ใช่มันคือตะกร้า
นี่ของฉันสั่งไม่ได้
นี่ไง
ของเจ้าบีนี่
พี่จะเอาอะไรเดี๋ยวสั่งให้อะ
ไม่ได้อะ
ขนมปังสอง อ๋อหรือว่าฉันเลเวลไม่ถึงจุ๊บแจงต้องเป็นคนที่เลเวลถึงปะ
อาจจะเลเวลป่ะ
แกลองไปคิดแชทเชียร์ดูดิปะ
อ่า
เฮ้ยมาส่งแล้วมาส่งแล้วอันนั้นอะไรพี่กิต
เค้กคุกกี้เค้กคุกกี้ครับผม
เค้กคุกกี้โอเค เอาไปใส่เลย แล้วที่ฉันสั่งอีกล่ะโอ้โหมันมาส่งแค่ครั้งเดียวเองเหรอ
ปึ๊บ
ไหนขอดูซิว่าเค้กคุกกี้หน้าตามันเป็นยังไง
อยู่นี่ครับนี่ครับ
โอ้ว้าวเป็นกล่องเลยสวยมากเอาไปวางไว้ที่
อุ้ย
shelf เลยครับผม
ยังกับโมจิ
หน้าตาเหมือนโดนัทเลย
น่ากินนะน่ากินนะจุ๊บแจงสั่งอะไรมาเพิ่มด้วยไหมอะ
เต็มไปหมดเลยฉันสั่งอะไรไม่รู้กดมาเต็มเลยอ่ะ
โห พี่แจงสั่งมั่วไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
ของส่งมาแบบ
อู้
<chuckles> ไม่หวั่นไม่ไหวอะ
เจ๊แป้งบินมาแล้วค่าไฟอ่ะ
โอ้ยลูก
จริงเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉัน จ่ายค่าไฟให้เอง
โอเค
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ไอศครีม
ขนมปังมา โอเคอุ้ยจุ๊บแจงไอศครีมต้องรีบเอาไปใส่เลยเร็วๆเร็วๆ
เอาไหม เนี่ยฉันเอามาใส่แล้ว
ปางมันยังเหมือนเหลืออีกกล่องนึงตรงนั้นด้วยนะเข้าไปเอามาก่อน
เออ ได้ได้ได้ฉันติดใต้ล้อฉันติดใต้ล้อ
โอ้ย
เอาปัง
เออ
เฮ้ยบ้าบอจริงลาก่อนป้าลาก่อน
ฉันโด น ฉันวิ่งเข้าหน้าร้านก็ได้
คุณลูกค้าครับอันนี้ เค้กคุกกี้ห้ากล่องนะครับจะเอาเค้กคุกกี้เพิ่มเติมอีกสักกล่องไหมครับ หกแถมหนึ่ง
โอ้
หกแถมหนึ่งเหรอ
โอ๊ยอะไรกันเนี่ยรีบๆคิดเงินเร็วๆเถอะนะไม่ต้องมาขายของ
เอา โอเคครับโอเคครับ
หูเจ๊แป้ง
27เหรียญครับผม
ต้องการคนด่วนเลยห้ลังร้านของมาส่ง
วู
โอ้โอเค
เพียบ
ได้ฉันมาช่วยแล้ว
ว้าวอุ๊ยตอนนี้มีน้องคนหนึ่งซึ่งเขาแต่งตัวเป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลยนะมาซื้อของในร้านเราด้วยอะ
โอ้โห
เชิญครับโอ๊ยคุณลูกค้าเป็นไรอะ
โอ้โห
<chuckles> เหมือนคุณลูกค้าเขาจะชักกระตุกนะ
แล้วใครเอาตะกร้าฉันไปอ่ะอุตส่าห์มาวาง
สงสัยร้านเรามีของดีจัดเลย เชิญครับเชิญครับโอ้ยอะไรกันเนี่ยไหนบอกว่ามี
ได้
มันไม่มีที่จะใส่
ขนมปังไงไม่เห็นมีเลยโอ้ยฉันสั่งขนมปังมาสงสัยคุกกี้ของจุ๊บแจงมาส่งก่อนน่ะนี่พวกนายขนมปังมาส่งหรือยังอะ
เต็ม เต็มเลยหลัง
โอ้
ขนมปังมาส่ง
ร้านเต็มไปหมด
เจ๊แป้งหลังร้านเต็ม
แล้ว
ขนมปังมาแล้วขนมปังมาแล้วขนมปังมาแล้ว
เลย
ไปไปไปพี่ไม้เอาขนมปังเข้าไปในชั้นเร็วครับ โอ
ยินดีต้อนรับค้รับยินดีต้อนรับครับอิรัชชัยมาเซ
ย เฮ้ยมีข้างๆอีกอันนึงอ่ะนี่คือว้าวนม นมมาส่งแล้วนมมาส่งแล้ว
นมวางเลยแล้วก็ต้อง
วางเลยวาง
ชั้นนม
ใส่ตะกร้าเลย
เลย
เอาไว้ชั้นว่างเปล่านี่แล้วก็อู้
ฉันเอาไข่ไปใส่ก่อนนะ
ดูเหมือนว่านมเนี่ยต้องใส่ช่องแช่ฟรีซนะทุกคน
ฉันมาแล้วฉันกำลังไป
นี่ใส่ช่องแช่ฟรีซไม่ก็มีอุณหภูมิที่มันต่ำมากๆอ่ะไม่งั้นมันจะเสียมันเสียง่ายมากเลย
ทำไมไม่หยิบนมก่อนเอา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ฉันหยิบเองฉันหยิบเองฉันวางเองนมอ่ะโอ้ร้านยุ่งมาก
ฉันว่านะแบบนี้เนี่ยพวกเราไม่สามารถที่จะแบบเติมของได้แน่ๆเลยพวกนมไอติมและของต่างๆเฮ้ยแล้วนั่นใครเนี่ยโอ้โอ้ย
นมมาไหนนมมาไหนนมมาไหน
โอ้วัว
พี่กิต
วัวหัวไก่
วัวหัวไก่มาใช้บริการร้านเรา
ไก่วะน่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหมันตัวใหญ่เต็มร้านเลยเนี่ย
ตัวเริ่มเลย
โอ้ไม่มีข้าวโอ๊ตขายเหรอปะโถเอ้ยนึกว่า
ไหนอะ
อ้าว
มีซะอีก
วัวหัวไก่
นี่เขาน่าจะไปงานคอสเพลย์แน่ๆเลย ฉันอยากให้นายเนี่ยสร้างชั้นในห้องแช่แข็งมาของพวกนี้จะได้สต็อกได้ยังไงล่ะ
โอเคเลยนะฮะ
ใช่และอีกอย่าง
เออก็จริง
ตอนนี้
หนึ่งที่อยากให้สร้างคือ
นะ
ขนมปังล้นร้านครับ
shelf เพราะว่า shelf มันไม่พอแล้วนายดูดิ
เฮ้ย ชาโมนี่นายเนี่ยเอาของหมดอายุมาขายฉันไม่พอใจเลยนะเฮ้ยไล่ออกเลยผู้จัดการไล่มันออกเลยพี่โม่
อ้าว
โอ้
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พี่โง่
อ่าเขาจะให้แบบเขาอยากทำวัตถุเขาทำอาหารนะเขาเลยให้ผมช่วยแนะนำวัตถุดิบแต่จบด้วยดีจบด้วยดีอยู่
โห อ๋อเหรอ
จริงเหรอแต่เขาชี้หน้านายเลยนะ
อืม
นี่คนนี้เป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
มาเฟีย
โกรธหรือเปล่า
ควันขึ้นด้วยดูดิควันขึ้น
อารมณ์เสียไง
เฮ้ย ลูกค้าเนี่ยก็เอาแต่ใจตลอดเลยเฮ้ยขนมปังตัวนี้มันขึ้นร้านนี่หว่าไอ้พวกบ้าเอ้ย
มันไม่ใช่ลา มันเป็นไส้ลูกเกดอุ้ยลูกค้านี่ไม่รู้เรื่องเลยแอบเห็น
เออไม่รู้เรื่องเลยนะคะคุณลูกค้าพี่โม่มาจัดการลูกค้าเอาแต่ใจตรงนี้หน่อยสิเ
จริง
ไหนไหน
ดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปซื้อชั้นวางของแล้วก็เป็นลังสำหรับเอาไว้ใส่ของเย็นๆดีกว่า
โอ้ได้เลย
ได้
ไปละ
ได้เลยได้เลย
กลับไปที่คอมพิวเตอร์ของเราอีกครั้งหนึ่งครับผมเพิ่ม
ลังมีแล้วนะผู้จัดการแต่เราไม่มี
remodel เป็นเลเวล1ทุกคนคิดว่าไง
ก็ได้
ก็ดีนะ
แต่เราต้องปิดร้านนะนายถึงจะวางได้อ่ะ
จัดไป เออ
โอเค ถ้างั้นตอนนี้เราโหวตปิดร้านก่อนละกัน
แล้ว 4 โมงปิดแล้วเหรอ
ฮะ
ปิดละ
ปิดเร็วจังอ่ะ
ยังไม่คุ้มทุนเลยนี่
อันนี้ซูเปอร์หรือราชการเนี่ย
น่ะ
<laughs> ปิดเลยปิดเลย
โอเคปิดร้านแล้วครับ
เย้
เย้ หมดวันนี้สักที ซึ่งในการอัปเดตนะอย่างแรกเลยที่เราจะอัพก็คือเพิ่มขนาดของร้านค้าของเราให้ใหญ่ขึ้นเอาเป็นเลเวล2แล้วกันนะทุกคน
โหเห็นด้วย ได้เลยสุดยอด
ได้นะฮะ
ลูกค้าเดินเข้ามาแต่ซื้อของไม่ได้นะครับ
Set Open Default อะไรนะ
ลูกค้ามันเดินเข้ามาแต่ซื้อของไม่ได้
อ๋อนี่เขาจะจ่ายเงิน
ปิดร้านอยู่ขอโทษไม่มีประตู
อ๋อเป็นลูกค้ากลุ่มสุดท้ายลูกค้ากลุ่มสุดท้ายเฉย
ใช่ใช่เดี๋ยวดูใจ
โอเคเรียบร้อย หลังจากที่เพิ่มเลเวลเรียบร้อยแล้วเอ้ย
อู้
เอ้า
อะไรอะ
ร้านใหญ่ขึ้น
เฮ้ยทำไมฉันขึ้นมาอยู่ข้างบนน่ะ
ไหน เอ้า
ฉันขึ้นมาอยู่บนหลังคาทุกคน
โดดลงมา
โอ้
อุ้ยเบิ่มๆเลย
ร้านใหญ่ขึ้นมาจริงๆ
โอ้เดินเหนื่อยเลย <chuckles> เดินเหนื่อย
เฮ้ย
เดิน
ตอนแรกเดิน
เปิดประตู
เดินเหนื่อยกว่าเดิม
นี่ร้านโคตรใหญ่เลย
ไม่ได้หรอ
พี่กิตไปเอาตู้ออกเลย
เอาแล้ว
จริงพี่กิต
เดี๋ยว
พี่ออกให้
และเดี๋ยวนะ ทำไมผนังของฉันมันปิดไปเลยอ่ะฉันไม่เห็นทางเลยทุกคน
ตู้อะไรวะนี่
ตู้ไงตู้หนูขยับตู้ให้เดี๋ยวจับตู้ให้
โอ้พี่กิตมันบังอะดิ
โอ้
โอ้ร้านมันขยายใหญ่ตู้ใหญ่ใหญ่ตามอ่ะ
ตู้อยู่ที่เดิมแต่ร้านใหญ่
ไม่
ตู้กระปิ๋
เออ
ขึ้น
วนึงอะ
สวัสดีแล้วเดินอ้อมร้าน
เฮ้ย อ๋อ ทางเข้าอยู่ตรงหลังตู้พอดี
ใช่ดิ
ใช
อ่า
่
พี่กิจขยายเลย
เจ๊แป้ง งั้นเจ๊แป้งไปซื้อชั้นเพิ่มไหม
เอาของไปไว้ฝั่งนู้น ได้ได้ได้ฉันจะเอาชั้นที่แบบว่ามันเหลี่ยมมุมพอดีโอ๊ย
พี่แป้งพี่แป้งดู
จุ๊บแจงไข่มันเน่าหรือเปล่า
ไข่มันเน่าอะแมลงเต็มเลยแต่ฉันจะเอาไปขาย
เจ๊แป้งแต่ว่านมมันบูดนะเจ๊แป้งดูดิ
มันขายได้เหรอ
เออไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครรู้
โอเคได้เยี่ยม
เนี่ยทำไงอ่ะเจ๊แป้ง
นี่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 
อุ้ยของมันบูดจริงๆด้วยเอาไปขายปลาเอาไปขาย
ขายไม่มีใครรู้
จะดีเหรอ
ดีมันจะดีนะมันจะดีนะ
ดีไม่ดีไม่รู้ว่าฉันขายไปแล้วอะ
ก็ได
เฮ้ย
ร้านเราเนี่ยเป็นร้านสล็อตสะดวกซื้อซึ่งใครอยาก
้
เราสะดวกซื้อ
ซื้อก็ซื้อใครไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อ <chuckles>
เออ
พวกนาย
นายซื้อเชลฟ์ให้ฉันหรือยังอะฉันอยากได้ shelf เพิ่มมาของเราเยอะเกินแล้ว
นะ
เรา
นะ
โอเค
กำลัง
ได้เลยได้เลย
พอเราอัปเกรดร้านเรามีสินค้าใหม่เข้ามาด้วยนะ
ใช่ หู
มีด้วยเหรอ
อยากให้ทุกคนดูจังเลยว่าตอนนี้เราสามารถซื้อของที่แบบว่าปลากระป๋องเนื้อดิบฮันนี่แฮมแล้วก็มีพวกแบบ อะไรอะตังเม
ตังเม
ทางเม
ช็อกโกแลตแท่งอะอันเนี้ย
มันคือช็อกโกแลต
ทางเมย์นะวันนี้
มันคือช็อกโกแลตแท่งมันเขียนว่าตังเมภาษาไทย ไม่ก็เป็นเนื้อไก่งวงหั่นบางๆได้ด้วยว้าว เสร็จเรียบร้อยเรามาลองดูในห้องแช่แข็งดูเราสามารถจัดวางของได้เลยไหม
ยังไม่มาส่งไม่ใช่เหรอ
มายังมายัง
เดี๋ยวดูให้นะ
อุ้ยอะไรเต็มรถเลยอะนายสั่งอะไรมาเนี่ย
โอ้ย โอ้ยส่งเต็มมาเต็มรถแล้วเนี่ย มาดูดิ
เป็นไงเป็นไง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ นี่เฟอร์นิเจอร์ไงทุกคน
อืม
โอเคโอเคโอเคเอาขนเข้าร้านก่อนขนเข้าร้านก่อน
มีกล่องกระดาษแข็งมีอุปกรณ์แคปซูล
โอ้โห ใหญ่มาก
โอ้โห
โอ้
ได้สั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะฉันคิดว่าอันเนี้ยน่าจะทำให้ร้านเราดูโด่งดังมากขึ้นนะถ้าเกิดว่าเรามี
ส่งได้
shelf ดีๆชั้นดีๆอ่ะ
อันนี้เอาไปเจ๊แป้งอะ
นี่ฉันฝาก ใครสักคนหนึ่งสั่งสินค้าให้ฉันหน่อยฉันอยากได้
เอ้า
shelf สีขาวเพิ่มอีกสัก2อันกับ shelf เข้ามุมอะนะ ส่วนฉันกับพี่
โอ้โห
ดูให้
กิตตอนนี้เดี๋ยวพวกเราทำชั้นในห้องเก็บของตรงนี้ก่อนเป็นห้องแช่แข็ง
โอเคเดี๋ยววางให้ครั้บเดี๋ยววางให้ครับแป๊บนึงโต๊ะ
ได้ได
โอเค
อุ้ยสั่งนั่งสอง
เรา
เดี๋ยวฉัน
ชั้นเลยเหรอ
เรา
ไปกวาด
ดีไหมดีไหม
ต้องมีชั้นวางของอ่ะเอามาวาง
พื้นรอแล้วกันนะ
เออ
ก่อนเลย
อย่างแรกเราก็จะเอาชั้นวางของแบบ3ชั้นใส่ลงไปตรงห้องแช่แข็งนี่เลย
นายจะวางไหนอ่ะ
วางตรงไหนก็ได้พี่กิตวางเลย
กดวางแล้วกดติ๊กให้หน่อยให้หน่อย
ได้เลย
เดี๋ยวนะพวกนายเอาของออกจากรถหมดแล้วเหรอ
พวกนายทำอะไร
หมดแล้ว
หมดแล้ว
นี่ไงวางแล้ว
ว้าวหู
โอ้โห
เฮ้ยแบบนี้ใส่ไอติมใส่ของพวกนมอะไรอย่างงี้ได้เยอะเลยนะพี่กิต
ยังเอาไม่หมดเลยของยังเต็ม
งั้นวางอีกชั้นหนึ่งเลยไหม
วางอีกวางอีกวางฝั่งตรงข้ามไหมฝั่งตรงข้ามจะได้แบบเดินเข้ามาซื้อ
รถอยู่เลยถ้านายไม่เคลียร์ของอ่ะ มันจะเอา
อ่า
ได้
ถ้าไม่เคลียร์ของรถมันจะมาไม่ได้นะ
นี่ไงนี่ไงฉันเอามาละ ตุรกี
นี่วางฝั่งตรงกันข้ามเลยทุกคนกดให้พี่กินหน่อย
รอแป๊บหนึ่งฮะกดแล้วต้องรอ
ไก่งวงเปียกอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งเอาออกจากร้านอะที่มันเป็นเปียกๆอะ
โอเคได้
รอแป๊บหนึ่งครับรอมันโหลดมาแล้ว
ว้าว ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วพวกนายลองเอาของที่มันดูเหมือนว่าจะละลายง่ายๆอะเอามาใส่ในห้องแช่แข็งดูซิว่ามันจะแบบอยู่ได้เปล่า
ไก่เปียกปะ
อืม
เออไก่เปียกไก่เปียกเอาไก่เปียกมา
ไก่เปียกไก่ไก่เปียกไก่เปียกนะ
ไก่เปียวขึ้นชั้นไปแล้วอะดิ
เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันไปหยิบไก่เปียกมาให้สักหนึ่ง
เออเรียก
ชื่อน่ารักจังไก่เปียก
ไก่เปียก
พี่กิตเปิดให้หน่อยพี่กิตเปิดประตูให้หน่อย
ไก่เปียก
เรียกไก่สดก็ได้มั้ง
อ่ะอ่ะอ่ะฮะ
เปิดประตูให้หน่อย
กำลังวางชั้นแป๊บหนึ่ง ประตูไหน
อ่ะ
ข้างหลัง
เจ๊แป้งฉันรอไข่ไก่มาวางดูนะ
เปิดไม่ได้เลยแจง
เออ
วางได้จริงด้วย
เห็นไหมล่ะอยู่ได้ไม่เปียกอีกต่อไปแล้วว้า
โอ้ไม่ใช่ไก่เปียกแล้วฉันชอบจังเลย
ว สุดยอดสุดยอดพวกเราโอ้โหตอนนี้ร้านของพวกเรานี่
ไก่เปียก
กิต
สุดยอดนะเหมือนเป็นการพัฒนาอย่างยิ่งยวดเลย
ฉันจะบอกว่า
ประตูไหนแจง
ไปต่อไปต่อ
ฉันโดนขังอยู่ข้างหลังร้านพี่กิตได้เปิดประตูให้ฉันหน่อย
เปิดไม่ได้
<laughs>
เปิดได
เดินอ้อมเอา
้
โอเคโอเคฉันสั่งของแล้วฉันสั่งของแล้วเดี๋ยวของก็มาส่งจุ๊บแจงก็จะเข้ามาได้นะ
มันเปิดยังไงอ่ะไม่เห็นมีปุ่มให้เปิดเลย
ได้ไม่
เออมันเปิดไม่ได้
ฉันเดินอ้อมก็ได้ฉันเดินอ้อมแล้ว
มันเปิดได้เปิดได้
กดไงอ่ะไม่เห็นกดได้เลย
นี่มันต้องมีเหลี่ยมมีมุมพี่โม่
เอาได้แล้ว
มันต้องมีของมาส่งก่อน
ผมกดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องมันกดได้
เปิดแล้ว
เปิดไว้เลยไม่ต้องปิดได้ไหม
เอาติดอุ้ย
มันปิดเอง
อะไรอ่ะ
มีอะไรมา
ฮ่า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 
ดิสเพย์
ไปไปไป
อ๋อ
อ๋อชั้นวางชั้น
พวก
เชลเช
วาง
นายเป็นแค่พนักงานนะอย่า
ลเชล
ฉันวางขาวฉันวางสีขาว
บ่น ฉันสั่งของมาอีกเพียบเลยเอ้า
โอ
ปากับ้พี่กินโดนปิดไปแล้ว ลาก่อน
ไม่เป็นไร
ลาก่อน
ทุกคนลาก่อน ขอให้โชคด
เฮ้้จะเข้ามาทัน